สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สำหรับองค์นี้ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลเงินค่ะ จะเห็นว่าใต้ฐานจะตอกด้วยโค้ดนะคะ เป็นถอถุงนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เขาแจกในงานพิธีเปิดนะคะ เทศบาล เปิดอาคารสำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ก็อายุองค์พระก็อยู่ที่ประมาณ ปีนี้ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุองค์พระอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีเกือบ สามสิบ ปีนะคะ โดยรวมอย่างที่อิ่มส่องกล้องให้ดูก็คือสภาพองค์พระก็สมบูรณ์อยู่นะคะ เป็นลักษณะของพระเก็บนะคะ ไม่ใช่เป็นพระใช้ ดังนั้นสภาพโดยรวมก็ยังสมบูรณ์ดูเหมือนพระใหม่อยู่นะคะ องค์นี้นี่เขาจะมาพร้อมกล่องเดิมนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีข้อมูลที่หน้ากล่องนะคะว่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ พิธีเปิดอาคารสำนักงานเทศบาล นคร นครสวรรค์ พศสองห้าสี่ศูนย์นะคะ สำหรับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะคะ เอ่อ ที่มีผู้คนนะคะศรัทธาจำนวนมากนะคะ ตั้งแต่สมัย เอ่อ อยู่ในช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้านะคะ ที่ท่านอยู่นะคะ แล้วก็ลูกศิษย์เอกนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือกรมหลวงชุมพรนั่นเองนะคะ สำหรับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยจริงๆแล้วท่านจะจำวัด ประจำอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะคะ แต่อย่างกล่องเนี่ยองค์เนี่ยก็ออกที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งจริงๆชัยนาทกับนครสวรรค์เขาก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สมัยก่อนเนี่ยอิ่มก็ไปเที่ยวนะคะ ยังได้ไปเที่ยวที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ซึ่งสมัยเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยสภาพวัดก็ เอ่อในส่วนโซนที่จะเป็นเก็บร่างนะคะ ร่างสังขารร่างกาย ที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่ศุขไว้เนี่ย ก็จะเขาก็จะทำอย่างดีไว้ในโลงแก้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นนะ ก็คือไปแล้วก็สภาพธรรมชาติแวดแวดล้อมก็ยังเป็นที่สงบเงียบ ซึ่งปัจจุบันอิ่มก็ไม่แน่ใจว่าวัดเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไป วัดนั้นนะคะ เกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะคะ คือในยุคนั้นอาจจะเป็นยุคที่อิ่มชอบเดินสายนะคะ ไปหลายๆวัดในจังหวัดภาคภาคกลางนะคะ ซึ่งจะเป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์นะคะ ที่เคย จำพรรษาอยู่แล้วก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว แต่เราก็เหมือนกับว่าไป อ่า ไปวัดไปเที่ยวด้วยนะคะ ไป กราบไหว้ด้วยนะคะ เอ่อ โดยปกติอิ่มเป็นคนไม่ค่อยขอพรนะคะ แต่ว่าคนอื่นนี่อิ่มไม่ทราบเนาะ แต่ว่าก็คือชอบไปเที่ยววัดตอนนั้นเพราะว่า เอ่อ อิ่มมีความรู้สึกว่าเวลาเราเข้าไปที่วัดเนี่ยมันจะมีความร่มรื่นของต้นไม้อย่างหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มันมีความสงบ ทีนี้เวลา ก็แปลกเหมือนกันวัดส่วนใหญ่จะมีลมอ่อนๆเนาะ จะโปร่งนะคะ มีลมอ่อนๆ เวลาเราไปเราก็ถึงได้รู้สึกสบายใจกันนะคะ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่บางทีเขาเอ่อไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเขาก็ไปวัดก็เพราะอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเขาไม่ได้ไปแค่ว่า เออ ฉันทุกข์ ฉันทรมานแล้วฉันต้องไปวัดไม่ใช่นะ บางคนเขาก็ชอบบรรยากาศแวดล้อมก็คือความสงบเงียบ แล้วก็ เอ่อ สิ่งแวดล้อมยังมีต้นไม้ มีอากาศที่ดีอยู่นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไป ไปนิดหน่อยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ราคานะคะ อิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ แจ้งทั้งราคา ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ